คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายปั่นส่งเหี่ยกันด้วยนะครับ อ่ะกลับมาอยู่กับแอดกับอ่าโรม่า xo เหมือนเดิมนะฮะกับ ทุนห้าร้อยนะก็สำหรับคลิปนี้แอดจะพาไล่ bet นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไง ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยแล้วกันนะฮะรายชื่อตามนี้นะ อ่ะเดี๋ยวแอดจัดการให้นะฮะแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะเออก็แปดร้อยแล้วก็อยากให้ถึงเก้าร้อยนะฮะ <laughs> จริงๆก็ อ่าต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่อ่า ติดตามผลงานกันเรื่อยๆนะฮะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันไอ้ขอเปิดเป็นสิบห้า auto turbo สักสิบรอบก่อนแล้วกันเนาะ ไปฮะ แล้วเดี๋ยวเรามา ไล่ bet อ่า วันนี้แอดว่าจะอยู่สักประมาณสี่ห้านะฮะสี่ห้าหกสิบประมาณนี้เนาะ มาดูกันแล้วกันว่าจะ ไปถึงไหน จริงๆไม่อยากไล่ไปถึงร้อยห้าสิบเหมือน <laughs> เมื่อวานนะ เอออยากลองดูกับ bet ต่ำบ้างนะไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะ ก็สำหรับเมื่อกลางวันก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะเพราะอย่างที่แอดบอกนะฮะแอดอ่า ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนะ เออแต่พอดี นั่งเล่นไปเล่นมาแล้วมันลงอ่ะมันเข้าเฉยอ่ะเออ แอด ตั้งแต่ bet สี่ร้อยห้าสิบมาไม่เคยนะ แอดไม่เคยเข้าโบนัส bet สี่ร้อยห้าสิบนะก็เลย อัดเลยนะตอนนั้นเลยนะฮะเอาให้ดูเนาะก็เป็นคลิปสั้นๆนิดนึง อ่ะ เรามาว่าเรื่องของเรากันต่อแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปฮะ เพราะว่าคลิปนั้นแอดก็รีบด้วยนะฮะ ก็เลย ไม่ได้อ่าใส่รายละเอียดอะไรเนาะ มา สี่ห้าฮะ คลิปนี้ขอเป็น step สามไม้แล้วกันไม่ฟันสามไม้ขยับแล้วกันนะ โอเค ไปต่อจ้า จะ มง โล่ อืม นี่เปิดสิบห้ามาก็ยังไม่เห็นลายเต็มเลยนะ เออจะจ่ายปะเนี่ย อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ คลิปนี้นะ เออหากำไรเท่าตัวแล้วกัน ไม่ขอเยอะฮะ ไปต่อได้แล้วค่อยว่ากันนะ เออ อ่ะ ไปจ้า โอเคฮะ อาจจะอยู่แค่ bet นี้ bet เดียวก็ได้นะ ใครจะไปรู้เนาะ เออ ถ้ามันแตกนะ <laughs> กลัวอย่างเดียว กลัวไม้แตกนะฮะ อ่ะ ไปกันต่อจ้า ซ้ำไหมฮะ อือหือ วายสามตัวไม่ฟันได้ไงเนี่ย หมา โอ้โห เนี่ยจะเต็มก็ไม่เต็ม จะขยับหกสิบอยู่แล้วเชียวนะ อ่ะ ไปกันต่อฮะ ซ้ำจ้ะ โอ้โห มาไวไปไวแม่ นี่ไง นึกว่าจะมาไวไปไวเสียแล้ว โอ้ย free spin ต้องเข้าแล้วฮะ free spin ต้องมาแล้วครับ โห เสียดายดาบ เข้าไหม ของโง่ๆไป อื้อหือ ไม่ให้อ่ะ นะ <laughs> อ่ะ ไปกันต่อฮะ สี่ห้านะ ปึ๊บ เอางุ่นมาลูกมาช่องสองมาฮะ หนึ่งสองก็ได้ อื้อหือ ไม่มา ไปสามเฉย มา ปึ๊บ ซ้ำจ้ะ โอเค อืม นึกว่าจะไม่ฟัน เออ พอเป็นสเต็ปสามไม้นี่ ยังไงก็ต้องฟันนะเนาะ อืม อ่ะ แจกันมาลูกมา ปึ๊บ สวยฮะ โล่ สองสาม มาไหม อื้อหือ ระยับใจจริงๆ ไปต่อดิ ปึ๊บปั๊บ อืม อ่ะ เอางุ่นมาลูกมาช่องแรกมาฮะ อืม มานะ แต่ไปอยู่ข้างบนน่ะ ไปกันต่อฮะ เออ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะ เดี๋ยวก็จะมาไวไปไวนิดนึงแล้วกันนะ ไปจ้ะ ปึ๊บ ดาบมาไหมช่องสาม มารอมา มารอมา ไม่มาด้วย เออ ต้องเอาดาบอะฮะ ไม่มาด้วย เออ อ่ะ แม่ ไปจ้ะ อือหือ โบนัส สามไปดิ มาไหม อืม อือหือ โล่ หนึ่งสอง โหล อุ้ย สวยงาม อืม ดอกนี้มาสวยฮะ ดอกนี้มาสวย อืม เสียดาย ไม่ได้ต่อ บิ๊กวินอีกหนึ่งรอบ เฮ้ย เอา เอา เอาว่ะ อ่ะ ไปต่อฮะ สี่ห้า อือหือ เอา ว่าจะไล่เบ็ดไม่ได้ไล่เบ็ดแล้วล่ะเหมือนจะอยู่เบ็ดเดียวแล้วล่ะเออ ดาบ ช่องแรกไม่มา อ่ะ ไปกันต่อฮะ ซ้ำไปจ้ะ ปั๊บ เนี่ยเอ้ยสองไม้ฟันสองไม้ฟันนะ แต่อยู่ที่ว่าจะให้ฟันเยอะให้ฟันน้อยแค่นั้นเอง อ่ะ ไปฮะ หาดอกดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆดอกจึงๆขยับฮะหกสิบนึกว่าจะไม่ได้ฟัน <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ขยับหกสิบแล้วนะเออ ต้องขยับฮะอ่ะ แจกกันไปลูกไปช่องสาม บึ๊บโอ้ย คือมาทำอย่างนี้ล่ะครับ อืมอ่ะ เออ มันเป็นตังหงิดตังหงิดดีนี่ มันเป็นตังหงิดตังหงิดแม่จะเต็มก็ไม่เต็มเอา มีอะไรก็มาสวย โลไปเลยหนึ่งสองสามอ่ะ จัดหนักมา อืม แจกันเกือบมาเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไปฮะ ปึ๊บซ้ำจ้า อุ๊ยอุ๊ยไม่เต็มมงมง เอาเอาไปฮะ ไปฮะ อุ้ย นักรบลูก เฮ้ยเฮ้ย เฉียวว่ะ เฉียวไปเฉียวมาว่ะเฉียวไปเฉียวมาว่ะเอาจะเต็มก็ไม่เต็มปะโต องุ่นลูก สิงโตเสย เออไม่นำโชคก็อย่ามาบ่อยวะนะ ไปฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซ้ำจ้า ขออีกไม้ ฟันนะ แต่ฟันเบาไป ฟันเบาไปจ้า องุ่นได้ไหม โล แน่ มาขัดองุ่นเสยว่ะไปจ้า อืม อ่ะมีให้ต่อไหม มีให้ต่อไหม ไม่ให้ต่อก็ไปต่อฮะ อืมไม่ต้องอะไรเยอะนะ เออไม่ให้ต่อก็ไปต่อแค่นั้นเอง นะ ไปฮะ ไปฮะ โล่มาลูกมาช่องสองสวยสวยฮะ แม่เสียดาย องุ่นมันไม่ใช่ดาบ เออ อ่ะยืนหกสิบยาวสักพักแล้วฮะ นะดาบ หนึ่งสองมาหนึ่งสองต้องมา หนึ่งสองอืมมาแต่หนึ่งสองไม่มาไปดิ อ่ะ รู้เรื่องละอย่างนี้นะ รออย่างเดียวฮะรอดอกใหญ่ๆสักดอกนึงอ่ะ ไปจ้า โอ้โห ดาบ เนี่ย โอ้โห ไม่เต็มอ่ะ อ่ะ อืม องุ่นไม่มาก็ไปต่อยากสิครับ อืม นี่ไง โอ้ย ไปจ้ะ มา มา มีอะไรตอบไหม ไปจ้า บึ๊บ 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 อืม เจอกันมา ช่องแรกมาฮะ อืม ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะจ่าย ไม่น่าจะจ่าย อ่ะ เอาโล่มา โอ้โห มาก็ไปอยู่ข้างบนน่ะ เออ ไปต่อดิ สามจ้ะ โอ้โห รู้เรื่องนะฮะ ไม่มาแล้วล่ะ ไม่มาแล้วล่ะ อ่ะ ก็น่าจะจบเท่านี้แหละนะฮะ ไม่น่าจะไปต่อได้เนาะ ก็ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ เออ ถ้าใครไม่รู้ว่าเป็นผู้โชคดีก็ไปตรวจสอบรายชื่อได้นะฮะ เออ ทางด้านบนนะ เออ ทางต้นคลิปนะฮะ อ่ะ น่าจะได้อีกทีหนึ่ง ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ สำหรับ เอ่อ ฝากอะไรก่อน พูดไปเรื่อยอีกแล้วนะ <laughs> เออ พูดไปเรื่อยอีกแล้วนะฮะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ก่อนจะจากกันไปไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ คลิปกันด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ ไปฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ สำหรับคลิปนี้แอปไปก่อนแล้วครับ see you bye.